ปราชญ์จีนเขาบอกไว้ว่า ถ้าท่านสู้จริง มุ่งมั่น ทุ่มเท และไม่ยอมแพ้ พระเจ้าไม่มีสิทธิ์ประทานอย่างอื่นให้ นอกจากความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่เท่านั้นให้กับท่าน ที่สำคัญคือท่านสู้จริงหรือเปล่า ชีวิตของผม แย่กว่าคุณหลายร้อยเท่า ผมเป็นเด็กกำพร้า อยู่วัดตั้งแต่สองขวบ ยากจนขนาดต้องแย่งหมากิน เรียนโรงเรียนวัด ครูที่สอนจบป สี่ สอนแต่วิธีทำไร่ไถนา เลี้ยงควาย ผมตื่นตีสี่ โม่แป้ง ช่วยแม่ขายขนมครก นอนห้าทุ่ม ปั้นขนมเตรียมไว้ขายตอนเช้า ในชีวิตไม่เคยมีเงินไปกินโรงเรียน กินข้าววันละสองมื้อเช้ากับเย็น เข้ากรุงเทพทำงานกลางคืนเลิกห้าทุ่มนอนตีหนึ่ง ตื่นหกโมงเช้าไปเรียนช่างกล บ่ายเล่นกีฬา เรียนภาษาอังกฤษตอนเย็น ค่ำทำงาน ผมจบปวช เป็นเด็กเสิร์ฟ เป็นกระเป๋ารถเมล์ ขับรถสองแถว เป็นพนักงานล้างส้วม ผมเรียนน้อยกว่าคุณ งานที่ผมทำก็กระจอกกว่าคุณ ลำบากกว่าคุณ ต่ำต้อยกว่าคุณหลายร้อยเท่า ผมทำงานทุกอย่างโดยไม่เกี่ยงงาน ผมเรียนรู้ทุกอย่างไม่เคยหยุดเรียนรู้ จนเดี๋ยวนี้ผมขับรถเป็น ผมค้าขายเป็น ทำขนมเป็น ทำกับข้าวเป็น จัดรายการวิทยุได้ เขียนบทโทรทัศน์ได้ เป็นพิธีกรได้ กำกับรายการโทรทัศน์ได้ ผลิตรายการโทรทัศน์ได้ ผลิตภาพยนตร์ได้ บริหารสนามบินได้ เขียนหนังสือขายได้ ปั้นนักพูดบวกนักเขียนได้ สอนหนังสือมหาวิทยาลัยก็ได้ เป็นวิทยากรปลุกพลังคนเป็นหมื่นได้ บริหารองค์กรใหญ่ๆได้ เป็นที่ปรึกษาบริษัทขนาดใหญ่ได้ อยากทำงานอะไรก็ได้ ทุกบริษัทอยากได้ผมใจจะขาด ให้เงินเดือนแพงๆหลายแสน โดยไม่ต้องมีเส้นมีสาย แต่ผมมีความสามารถเกินกว่าที่นายจ้างต้องการ ผมเคยมีประสบการณ์ทำรายได้ปีละมากกว่าหนึ่งร้อยล้านบาท ทุกบริษัทจึงอยากได้ผมไปทำงานด้วย สาเหตุที่ผมประสบความสำเร็จในชีวิต เป็นเพราะ ผมไม่เคยรอโอกาส แต่ผมวิ่งหาโอกาสทุกวัน ตลอดเวลา ผมไม่เคยหยุดเรียนรู้ เรียนรู้เรื่องใหม่ๆทุกวัน เรียนรู้ทุกเรื่องตลอดเวลา ผมไม่เคยเกี่ยงงาน ไม่ว่ามันจะหนักหนาสาหัส สกปรกโสโครกขนาดไหน ขอให้เป็นงานสุจริต และได้เงิน ผมทำทุกอย่าง ผมเกิดมาไม่มีต้นทุนอะไรเลย ไม่มีแม้แต่ครอบครัว แต่ผมมีวันนี้ได้ มีชีวิตที่ประสบความสำเร็จยิ่งใหญ่เกินกว่าที่ใฝ่ฝันเป็นเพราะผมสู้จริง มุ่งมั่น ทุ่มเท สู้ไม่ถอย และไม่ยอมแพ้ จากฉันฉันละวางกูลพสิทธิ์